หลายรอบแล้ว
โอ้โห
เออ สักเวลาเวลาอุ้ย รถก็ติดอะไรนักหนาเนี่ย
เออ
ฮัลโหลค่ะ
เห็นร้านที่ไม่คาดคิดไม่ถึง แล้วแล้วรถประสานงากันเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ น้ำค้างกระเด็นกระดอนมาติดอยู่ที่ป้ายโฆษณา
แต่แล้ว
เฮ้ย เป็นไงบ้างเพื่อน
ไม่ไหว
ไหวปะโอ้ดีนะเนี่ยเบรกทันน่ะ
โอ้รถหายหมดเลย
ไอ้คอร์ด เป็นไรปะ
ไม่เป็นไม่เป็น
ไหวนะ
ไหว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 
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงขับยังไงเนี่ย ชนเพื่อนกูอะ ลุกมา เฮ้ยลุกมา มึงขับชนเพื่อนกูอะ
เบอร์ประกัน
ลุกมากูบอกให้ลุกมาไง ลุกมา
เฮ้ย
เบอร์ประกัน
จะลุกไหม
ไอ้
เฮ้ยเป็นไรมันเงียบอ่ะ
ดูดิดูดิ
เดี๋ยวดูสิ ฟังหัวใจมันดิ
คันรถชน
ตายเปล่า
เนาะ
รอดใช่ไหม
ตาย
เอ้า
ทำแล้ว
มันตายแล้วเก็บศพ
เก็บก่อนมึง
เร็ว
มานี่มานี่
ไปไปไป
เดี๋ยวตำรวจมายกยกยก
เร็วเร็วเร็ว
ยกยกยก
เฮ้ยเดี๋ยวไปไปไป โอ้พี่ ไปไปเอ้าเอ้าทำไมอ่ะ
ยกไปดิ ตำรวจจะมาเนี่ย
มาดิ เร็ว เอ้าเอ้า ยังไงอ่ะ
แม่ง
สงสัยมันมันมีอะไรแถวๆนี้หรือเปล่า
มึงแกล้งตายก่อนนะ
พี่พี่มันแกล้ง หายเขาจุดพลุ
อ๋อเหรอ
มึงไม่มีแรงเสือไปอยู่ข้างหน้ามาอยู่หลังนี่
เอา
ไปไป
เหนื่อยใจ กูเองกูเอง หนึ่งสองสามยกกันนะ
เออ นับนะนับนับ เออ
หนึ่งสองสามคือยกเลย
เออ อ่ะ <laughs> มา หนึ่งสองสามไป ไป ไปดิ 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 ไป ไปดิ
อีผีกัด อีผีกัด ไอ้ผี
เฮ้ยฟื้นแล้ว
ไอ้ผี
เฮ้ย มึงให้ท่อออกซิเจนมันไปหายใจเหรอ
โอ้ยอีผีกัด โอ้ย
เฮ้ย เหนื่อยทนได้นะ แต่เหม็นกูทนไม่ได้หรอก
นายหลายวันไม่ได้ซักซุดซักบ้างแซ่ขอโทษครับพี่ พี่พี่ มาเอาปากพี่คืนไปหน่อยดิ เดี๋ยวเมียถามอีกปากใครขี้เกียจตอบ
เอกเล่นจริงจังพี่ก็กัดจริงจังกันแหละ พี่มาตั้งศาลเนี่ย
ไม่ใช่ตะเพียบ
มาตั้ง
ไอ้ไอ้คอร์ดข่อยมานี่กัน
ฮะขอดควย
ข่อยคอร์ดมา
ไอ้นายเขากัดสักขอดไปแล้ว
<laughs> นี่นี่มา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงเอาพี่เขาฟื้นแล้วเหรอ
อ๋อครับ โอเค
ขอบคุณครับ
คนละห้าสิบ
ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับสำหรับด้านรางวัล
ใจเย็นใจเย็นคนดูเรา
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ เล่นเล่นเล่น
ขอบคุณครับ
ขอฟังดูด้วยฟังนู้น ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบ
หายแล้ว
เดี๋ยวฮะหายไปไหนวะ
เจ๊ไป
อยู่ไหน มันหายไปอีกแล้ว
นี่
นี่
ขอโทษนะพี่หัวหน้าขอโทษนะ
ฮะ
เออนี่นะนี่นะเออเนี่ยหัวหน้าหัวหน้าขอโทษนะ
ฮะ อะไร
เออหัวหน้าดึงเนี่ยแน่แน่เดี๋ยวหัวหน้าเออแน่แน่นั่นแหละตรงนั้นแหละเออไปไปไปเล่นกันไป
อ่าทำไม
ไปไปเล่นกันไป
ไม่พอใจอะไรเนี่ย
จะได้เจอกันรำคาญ
เฮ้ย
ฮะ
น้ำค้าง
ฮะ
ใช่จริงด้วย
อุ๊ย
พี่ขุนเองจำจำพี่ขุนได้ใช่ไหม
ฮะ
น้ำค้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่มึง มึงทำอะไรหน้าเดี๋ยวมึงไม่มีความมั่นใจเลย ทำไมวะ พอเขาฮะเนี่ย เต็งเตรงเตรงตรงเต็งเอาใหม่ฮะ ฮะ ไม่ เต็งเตรงลองดิตุ้งเตรง ตุ้งเตรงกูให้มึงทำปากไอ้เหี้ย
อันนี้จริง
โง่ จริงๆเลยติ้ว
ความรู้สึกมันช้ามาก
ช้ามาก
เฮ้ย
น้ำค้าง
ขุน
ใช่ใช่พี่ขุนเองพี่ไอ้
ขุน เอ๊ะฮะ ขวย ฮะ เดี๋ยว
อีกครั้งมึงอยู่ไหนอะ
อ้าว มึงใส่ทำไมล่ะ
ขอด
ใช่ใช่
ขอเอง นู่นไอ้ควยก็มา
ขุน ขวย
เออ
ขอด
ใช่
ขอดขวยขุน ขุนขวยขอด
ขอ
ขอดขวย
โอ้ย หายไม่ยืนขอดควยอยู่ได้ แม่งกูว่าแล้วไม่น่ามาเลยกรุงเทพอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไว้ใจไม่ได้กี่ขโมย
ใครขี้ขโมยอ่ะ
คนกรุงเทพอะ
เป็นอะไรอ่ะ
แว่นกูหายอะ แว่นกูอะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
กูว่า ไอ้เหงื่อ
มันขโมยไปแต่ขาเรือนยังอยู่ เลนยังอยู่
อยู่อะ
มาไปแต่ขาอย่างเดียว
นี่ขนาด ข้าอุตส่าห์หนีมาอยู่ที่กรุงเทพนะ
น้ำค้าง
พูดให้ขุนให้ขวยให้ขอด
น้ำค้าง ตอนนี้ป้าคล้อยไม่สบายกลับบ้านไปเยี่ยมแม่แกหน่อยนะ
เนี่ย มันตามน้ำค้างมาได้ยังไงเนี่ย
หรือ น้ำค้างกลับไปรับป้าคล้อยกลับมาอยู่กับน้ำค้างก็ได้นะ
ไม่ได้ เรายอมรับว่าเราเป็นน้ำค้างนะ ไม่ได้
น้ำค้าง
เราจะต้องไม่บอกมันว่าเราเป็นน้ำค้างเพราะว่าเราเป็นคุณนาย
คือ น้ำค้าง
เราอยู่ในกรุงเทพนะเราจะบอกมันไม่ได้เลย
คือป้าคล้อยไม่สบายอ่ะ
ไม่ได้ เราจะยอมรับไม่ได้
กลับบ้านไปหาป้าคล้อยกันหน่อยนะ
ว่าเราคือน้ำค้างเราต้องบอกว่าเราคือคนอื่นไม่ได้
คือพี่อ่ะ สงสารป้าคล้อย
มันจะจับเราไม่ได้ไม่ได้เลยเราเราไม่ใช่น้ำค้างใช่เราไม่ใช่น้ำค้าง
ค้าง อีกค้าง
จะยอมรับไม่ได้
ค้าง ผัวทำให้มึงเป็นอย่างนี้เหรอ กูว่าแล้วมึงต้องเห็นแน่เลยที่มันมานั่งเนี่ย มึงต้องเห็นแน่เลย
You know?
ฮะ
You know?
ไม่เคย
น้ำค้างใช่ชื่อน้ำค้างใช่ไหม
อยู่นะ
ใคร
You know?
เปล่าอยู่อ่างทองไม่ได้อยู่นนท์
ไม่ใช่ มันถามว่า
ถามว่าคุณรู้เหรอ
เออ นั่นแหละ
คุณใช่น้ำค้างไหมครับ
No, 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 no,
อ้าว
no,
ไม่ได้ชื่อน้ำค้าง
no, no.
เอ่อ ว่า
What
อีทข้าวเหนียวหนึ่ง
อืม
พูดไง วะ
What What is your name
อ่า
Ah, my, my name is Chipran.
ชิปชิปรันชิปชิปชิปรัน
My name is Chipran.
เฮ้ยฟังดิ
สุพรรณ
บอกว่า
อะไร
Chipran.
ไม้ไม้อะไรนะไม้
My name is Chipran.
อ๋อเขาบอกว่าขอซื้อแหนมสักสองพัน
ไม่ใช่ ชื่ออะไรเอาดีๆขอชัดๆชื่ออะไร
เจ็บชิปรัน
ท่าพระลาน
อ้าวชื่อท่าพระลานเหรอ
เออเฮ้ยเหมือนกูเลย
ชื่ออะไรวะ
เวสเตอร์
อ๋อวัสเตอร์
อยู่ใกล้ๆกัน
อ่ะ
เออน้ำค้างกลับไปหาป้าคล้อยเถอะนะพี่ขอร้อง
นี่
ไปเยี่ยมแกหน่อยแกป่วยหนักเลย
อีขุน
นะ
ฮะ
มึงเข้ามาในกรุงเทพได้ยังไงเนี่ย
พี่ตั้งใจมาตามน้ำค้าง
นี่
นะ
มึงรู้ไหมว่าตอนนี้กูคือคุณนายน้ำค้างหยดเดียวมึงเห็นไหมกูมีแต่ของแบรนด์เนมใช้ทั้งนั้นเลย
ใช่เลย
รองเท้าอะไรอ่ะ
ฮะ
มีอะไรมั่ง
นี่มึงดูนี่รองเท้ากุชชี่เห็นไหม
กุชชี่
เออ
กุชชี่
หมวกอันนี้กระเป๋าหรืออะไร
กระเป๋ากูซีรีนไม่ต้องถามเยอะกูเล่นไปแล้ว
เหมือน
ไม่พี่ไม่รู้จักอ่ะ
เหมือนเคยใส่ข้าวเหนียวที่บ้านกูเลยอะ
ไม่ใช่
แล้วเป็นชาเอ้ยแล้วกระหมวกมึงชาแนวชาแนวไหนอะแนวไหนแนวอูหลงหรือว่าอะไร
มันนอก มึงจะดูถูกหมวกกูมากเกินไปแล้วนะ
อะไรอ่ะ
แม่ง
นี่ไม่ใช่หมวกธรรมดา
นี่มันไม่ใช่หมวกธรรมดา
เออ
แล้วมันคืออะไร
หมวก
ใหญ่
จบ
คุยจังของแบรนด์เนมนี่กูนี่เสื้อลาคอส
เออ
อ๋อแล้วกางเกงอ่ะ
ลาขึ้น
มึงซักบ้างไหม
โอ้ ขึ้นตัวจุกปุก
กลับ
หมดเวลาตลกแล้ว
กลับไปหาแม่คอยกับพี่เถอะนะ
อีขุน มึงกลับบ้านทุ่งลุยไลไปอยู่นี่เลย
พี่ตั้งใจมาหาน้ำค้างกลับไปเยี่ยมป้าแกหน่อยแก
ทำไม
แกรอน้ำค้างอยู่
ทำไมพวกมึงมันโง่อย่างนี้ฮะแม่ป่วยแม่ไม่สบายมึงก็แค่พาแม่กูไปหาหมอ
อ้าว
มึงตามกูกลับไปกูไม่ใช่หมอจะรักษาแม่ได้นะ
ก็ไปให้กำลังใจแกหน่อยนะ
ขอร้องนะ ตอนนี้กูอยู่สุขสบายดีแล้ว
พี่ขอร้อง
อย่ามาขัดขวางความสุขของกู
ค้าง
น้ำค้าง
กูฝากมึงไปบอกแม่ด้วยก็แล้วกันฮะว่ากูอีค้างเกิดมาไม่มีแม่และถ้าหากว่าแม่เขาป่วยเขาตายขึ้นมากูก็ฝากเผาผีด้วยก็แล้วกัน
เอาอีกครั้ง
และมึงจำเอาไว้ด้วย
ทำไมพูดแบบนี้น้ำค้าง
ว่ากูอีค้างเกิดจากกระบอกไม้ไผ่กูไม่มีแม่
น้ำค้าง
ใส่หัวไปได้แล้ว
ถ้าป้าคอยแกรู้แกจะเสียใจนะน้ำค้างทำไมพูดแบบนี้แล้วมันบาปนะรู้หรือเปล่า
เออ
สกปรกไป
เขา